เฮ้ย
ทำเสียงดังๆอ่ะเออ
อินอันนี้แม่สะทกสถาน หัวมันตรงร่องตรงนั้นจะดีหรือเปล่า
ถ่ายมาเร็ว
เออมันเอียงไม่ได้เลยดิ
เออ
งับแงจังเลย นี่เนี่ยเดี๋ยวต้องมองแน่นอนตกใจ
ตกใจเลยตกใจละตกใจละนั่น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 ตก
โอ้ยผมมองแล้วเนี่ย
มันบังวะเอา
อ๋อมันบังโลโก้ แน่นอนนะวะคุณว่าป้าออกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมไงผมแม่ให้เจ้ากันพอจะมาจัดผมจะอะไรไปออกไป
ป้าออกไปดิ
เออ
มีนเองอยู่เฉยๆสิลูก
ไม่ยอมนอนเลยเว้ย
เอา
ลมที่หลานกันน่าจะห่วง
โอ้ไปหมดแล้วครับ
ไปหมดแล้วทั้งหัวทั้งไปหมดแล้ว
ไปแล้วครับ
การใช้สโลมี
เอ้ยเออมันจะลงนี่แหละ
เออสโลว์ไงนาย
อ่ะดูดูดูจับจับหนังสือ
เออเจอหนังสือแล้วหาวเลย เหมือนพ่อหรือเปล่าเนี่ยฮะ
บีบูบีบี
อันนี้คือป้าตัวจริงนะจะบอกให้ไม่ใช่ป้าเราเล่นนะ
บี
ตัวจริงป้าเป็นอย่างนี้เด้อจะบอกให้
หน้าแดงแล้ว
ได้ได้จังหวะนี้ก็ได้
พอแล้วพอแล้วค่ะพอแล้ว
พักกินนมก่อน
ก่อนสองเดือนนะได้เลย มีบางคนเขาจะถ่าย สิบวันอะไรเงี้ย
มองกล้องดิ
ได้
ต้องมองกล้องดิ
มีกล่อง
ตอนหลานหลับเราจะถ่ายซีนหลับตอนนี้ต้องเงียบกันหมดเลยปิดไฟหมดเลย เดี๋ยวเราจะเปิดไฟแล้วเราก็ถ่ายด้วยความรวดเร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตาก็เปลว
อุ้ยได้แล้วได้แล้วอุ้ยดังรถดังรถ พี่ยาดังรถ
ตึงตึงมันโคตรแต่มองตึงตึง
นอน
เออ
มีเปอยู่นอนเปเลย
คุยกับยาย
หน้าเดียว หน้าเดียว ไม่ยิ้ม
ยิ้มมาเลยลูก ยิ้มดิ ยิ้มเจ้าชู้ได้ยิ้มไง
ยิ้มเจ้าชู้ติ หน้าเดียว
จากอาทิตย์สองอาทิตย์จะเบิ้งงานก็ อืมประมาณนั้นแหละ
ครบสาม